แรมโบ้ แรมโบ้มองอะไรลูก แรมโบ้จ้องอะไร เอาไปไหนแล้วอะ ไปไหน แรมโบ้ ไปไหนอะลูก เหมือนจ้องเหยื่อเลย อ๋อ งู งูเหลือม ตัวเบลอเลย วันว่างๆของเจ้าแรมโบ้นะจ๊ะ เจ้าแรมโบ้ก็จะติดตาม
มันแกะเลยเหรอ
เจ้านายของมันนะ ทุกวันเลย ตลอดเวลา
ว่าไง
ร้องเก่งด้วย จู่ๆมันก็เห็นอะไรไม่รู้
ส่องอะไร
เดี๋ยวมันก็จ้องอยู่นานมาก
ส่องจิ้งเหลนอีกแล้วเหรอ มอนิเตอร์อะไรลูก นกเหรอ มอนิเตอร์นกเหรอ
จากนั้นมันก็ย้ายที่มาส่องใกล้ๆอีก แรมโบ้ส่องอะไรลูก เอ้าไปไหนแล้วอะ
ไปไหน
แรมโบ้ แรมโบ้
แลมโบ้ไปไหนแล้ว จ้องเหยื่อ
ส่องอะไร
อ๋อ งูเหลือม
อ๋อ
แรมโบ้งู
งู งูเหลือมนั่นไง ตัวเบลอเลย
ถึงว่าทำไมนกมันร้อง
กำลังเลื้อย เดี๋ยวไปดูกัน
งูเหลือมงู บอกแล้วอย่าลงไปนะงูเหลือม งูเหลือม งูเหลือม เนี่ย
นั่นไง นั่นไง กำลังเลื้อย เห็นไหม งูเหลือม ตัวยาวเชียว
ถึงว่าทำไมแรมโบ้มันมองอะไร
กำลังเลื้อย แล้วนกร้องเสียงดังมาก
แรมโบ้อย่าลงไปนะ วันนี้แรมโบ้ ถึงว่าทำไมนกมันร้องอะไร งูเหลือมนี่เอง มันกินเหยื่อแน่เลย มันต้องจับนกแน่เลย โอ้ยนกมันร้องตาม
หลังจากดูงูเสร็จแล้วนะคะ
2 hours later.
แรมโบ้ก็ชอบมานอนข้างๆจ้ะ นอนกอดแขน หลับสนิทเลยนะ พอเราจะเอามือออก นางรีบคว้าไว้เลย ทำเป็นอ้อน แล้วก็หลับต่อ ค่อยๆเอามือออก ดูสิจะตื่นไหม ไม่ตื่นสำเร็จ แล้วนางก็ตื่นด้วยนกจ้า นกมาบินใส่จ้า นางก็เลยตื่นขึ้นมาส่องนกต่อ